สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมซีรีส์อยู่เป็นเพื่อนกันแหมช่วงนี้นอนดึกมากๆเลยค่ะ แต่ว่าจะไม่ดูมันก็เหมือนขาดอะไรไปนะคะ เฮียเกาเหว่ยกวงนะคะ ขาวโอโม่มากๆเลย เพื่อนๆอย่าลืมไปดูกัน <laughs> ไม่สิ จริงๆต้องบอกว่าเนื้อเรื่องก็สนุกด้วยนะคะ จีนคอสตูมโบราณเรื่องเพียงฝันในยุทธภพค่ะ ก็จะบอกเราเรื่องราวศิลปะการต่อสู้นะคะ มีทั้งเรื่องราวความโรแมนติก แล้วก็มีความ light comedy อยู่ด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้นวนิยายต้นฉบับก็สนุกมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าท่านใดเคยได้อ่านมาแล้วก็จะรู้ว่าเออเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่ที่แบบเป็นละครแล้วก็น่าติดตามอ่ะอยากจะรู้ว่าโอเคจะทำได้เหมือนในนวนิยายต้นฉบับไหมนะคะ ก็แน่นอนว่านางเอกนะคะ นางเอกของพวกเราก็เป็นเด็กสาวในเมืองสมัยใหม่ก่อนก่อนที่จะมาย้อนมาที่จีนคอสตูมโบราณนะคะฟางอี้นั่นเองเป็นชื่อแบบสาวสมัยใหม่ ต่อมาก็ได้แบบจับพลัดจับผลูนะคะมาที่ลืมตาอีกที ก็มาตื่นในโลกจีนโบราณ เป็นแบบโลกที่มีเจียงหูอยู่ก็คือยุทธภพอยู่มีจอมยุทธอยู่เยอะแยะเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็กลายมาเป็นตำนานค่ะ นักดาบเลยนะคะ จอมเขาเรียกว่าอะไรเออนักนักดาบที่เก่งกาจนะคะ แม่นางหลงซูควงนั่นเองค่ะ เฉียนลู่ของพวกเราเล่นบทนี้นะคะ ก็แน่นอนว่าเริ่มต้นประสบการณ์นะคะ การท่องยุทธภพ แล้วก็ความโรแมนติกนะคะ แล้วก็ความตลกสนุกสนาน แล้วก็ดราม่าปนเล็กน้อยนะคะเอ่อก็ไปคู่กันเป็นคู่หูนะคะ กับท่านปรมเอ่อปรมาจารย์เรียกอาจารย์ก็ได้ เหยียนเศร้าซึ่งรับบทโดยเฮียเกาเหว่ยกวงนะคะสำหรับในเรื่องนี้เปิดฉากมาเนาะก็เป็นพื้นที่ผืนทะเลทรายนะคะ มีอัศวินลึกลับที่กำลังควบม้ามาหล่อมากเลยนะคะ ซึ่งณจุดนี้บอกเลยว่าเกาเหว่ยกวงดูแลตัวเองดีมากๆนะคะ ตัวสูงยาวขาวโคตรๆเลย แน่นอนว่านะคะมีนักเป็นนักล่าเงินรางวัลในเรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับเหยียนเซาก็ร่วมเดินทางมาด้วย แล้วก็ได้มาเหมือนกับช่วยแม่นางหลงสู่ควงเอาไป ซึ่งนางเอกของพวกเราฟางอี้นั้นก็เดินทางข้ามกาลเวลามานะคะ จากนั้นก็มาเริ่มต้นชีวิตที่นี่กันก็มีความโกลาหลในในรูปแบบของจอมยุทธยุทธภพที่นี่ แล้วก็มาเอ่อต่อสู้เพื่อจะเขาเรียกอะไรนะตามหาสมบัติอันลึกลับที่ดึงดูดใจของผู้คนที่ปรารถนาดึงดูดมาที่ยุทธภพแห่งนี้มากมายเลยนะคะ ก็จะมีกลุ่มตัวโกงเนาะกุ้ยกู่บ้างอะไรบ้าง มีสำนักถัง มีสำนักอี้ฉือนะคะ ก็เรียกได้ว่าแต่ละนิกายก็มีแรงจูงใจแล้วก็มีเขาเรียกว่าเล่เล่เหลี่ยมนะคะ เล่กล ของตัวเองกันทุกคนตัวเองคือทุกๆพรรคนะคะทุกๆนิกายทุกๆสำนักก็มีแผนการเป็นของตัวเองอยู่นะคะแล้วก็แน่นอนว่าความน่าไหว้หลังหลอกอะไรพวกนี้ก็ต้องมีอยู่แล้วค่ะแล้วพระเอกกับนางเอกของเราก็เป็นแนวแบบเออสร้างความสงบสุขนะคะกำจัดความโกลาหลให้กับใต้ล่าแห่งนี้มันก็จะมีเรื่องราวของข้อมูลที่เป็นความระทึกขวัญเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งมันจะเป็นปมเรื่องตั้งแต่ในช่วงต้นเรื่องว่าเออความลับมันอย่างนี้นะอย่างนี้นะแต่ว่ามันก็จะค่อยๆผ่อนคลายนะคะคลายปมไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะก็ตอนที่นะคะแม่นางหลงซูกวงนั้นลืมตาขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยก็คือความจำของนางเอกในช่วงที่เป็นร่างเดิมอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ค่อยมีเอาง่ายๆแล้วก็สูญเสียศิลปะการต่อสู้ไปทั้งหมดเลยหมดเกลี้ยงนะคะดังนั้นแล้วพระเอกของพวกเราเนี่ยเหยียนเศร้าก็เลยต้องคอยปกป้องนะคะหลงซูกวงอยู่ตลอดเวลาเลยก็นี่แหละก็ทำให้เกิดความใกล้ชิดกันขึ้นนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังสอนวิชายุทธให้กับนางเอกของเราเป็นการส่วนตัวอีกด้วยนะคะแหมสอน <laughs> เปิดคอร์สให้คนเดียวเนี่ยแหละค่ะก็เรียกได้ว่านะคะก็ค่อยๆเก็บแบบความเขาเรียกว่าความผูกพันแล้วก็ความรักที่ลึกซึ้งที่เขานั้นก็มีให้กับนางเอกมาโดยตลอดเนาะก็ค่อยๆค่อยๆมานะคะแล้วก็นางเอกของพวกเรานั้นนะคะก็แน่นอนว่าถูกทั้งวางยาพิษนะคะทางด้านของพระเอกของพวกเรานั้นก็ช่วยคือเป็นแนวแบบพระเอกก็เอาตัวเองเป็นหนูทดลองยาโน่นนี่ด้วยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะหาวิธีการถอนพิษให้กับหลงซูกวงนะคะแล้วก็ยินดีทุกอย่างพร้อมที่จะเสี่ยงชีวิตให้กับผู้หญิงคนนี้ค่ะความแตกต่างอย่างชัดเจนนั่นก็คือว่านะคะคนหนึ่งก็จะมีความเย็นชาแต่ว่าแฝงไว้ด้วยในใจที่มีความร้อนแรงนะคะเราก็จะเห็นได้ถึงความเรียกอะไรดักความความปรารถนาที่จะปกป้องนางเอกของพระเอกของพวกเรามันก็เลยทำให้แบบเรื่องแบบเนี้ยคนชอบดูทรงเนี้ยเพื่อนๆ <laughs> ทรงเนี้ยคนชอบดูนะคะพระเอกสายปกป้องแล้วก็พระเอกไม่โง่นะคะพระเอกพระเอกไม่อ่อมนางเอกก็ไม่อ่อมค่ะแต่ว่าเออณจุดนี้ตัวโกงต่างหากที่เป็นตัวอ่อมนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นตัวโกงไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แล้วก็อย่างที่แอดหวานเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าทีมผลิตของเรื่องนี้ก็เป็นคนแบบเก่งๆทั้งนั้นเลยแม้กระทั่งคุณหวังจวนนะคะก็มาแบบเป็นอยู่ในหัวหน้าทีมฝ่ายผลิตนี้ในเรื่องนี้ด้วยนะคะมาเป็นโปรดิวเซอร์ร่วมด้วยนะคะคุณหวังจวนถ้าเพื่อนๆจำได้ก็เป็นบุคคลที่เขียนบทละครให้หันท้าชะตาฟ้านะคะแล้วก็ <laughs> แล้วก็วงเล็บอีกหลายๆเรื่องที่พวกเรารออยู่นะดาบพิฆาตกลางหิมะอะไรก็ว่าไปนะคะเขาก็ได้รับการให้มา tag team ทำเรื่องนี้ก่อนแล้วเรื่องนี้ก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ on air แล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถมาดูกันได้แล้วก็แน่นอนว่าแฟนๆของ ท่านมหาเทพตรงหัวนะคะ ก็รอผลงานของคุณเกาเหว่ยกวงมานานเช่นเดียวกันก็รออยู่ คือเรื่องอื่นๆก็มีมีคุณเกาเหว่ยกวงอยู่แหละ แต่ว่ามันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งเป็นแบบจีนรีพับลิกันพวกเราก็ดูไปแล้วเนาะ เรื่องนั้นเป็นแบบแวมไพร์แล้วก็พอมาอีกเรื่องหนึ่งก็ไม่ใช่บทพระเอกอย่างแท้จริงนะคะ เป็นมังกรหยกก็มาร่วมด้วยในในบทของตัวละครอื่นนั่นเองนะคะ ก็อะไรนะ ท่านผู้เฒ่าคังคกอ่ะเออนั่นแหละเออก็เป็นมังกรหยกเนาะทีนี้ก็เรื่องนั้นไม่ใช่พระเอกไงแต่ว่าเรื่องนี้เป็นพระเอกเต็มตัวนะคะ ทุกคนก็เลยรอชมผลงานนะคะของพี่ชายสุดหล่อของพวกเราอย่างเกาเหว่ยกวงเนี่ยแหละค่ะ แล้วในบทเนาะก็จริงๆแล้วภายนอกก็จะต้องดูเป็นคนเลือดเย็นเย็นชา ต้องมีแบบนั่นแหละคูลๆอ่ะเพื่อนๆตามลักษณะของชาวยุทธที่ไม่ใช่ลักษณะชาวยุทธเจ้าสำราญแต่เป็นชาวยุทธที่มีความเก่งกาจแล้วก็แล้วก็มีความเขาเรียกอะไรข้างนอกมันต้องเย็นชาหน้าไม่ค่อยกระดิกอะไรประมาณนี้ แต่ในหัวใจอบอุ่นมากรักใคร่ลึกซึ้งอะไรประมาณนี้ สายตานะคะโอ้โหไม่มีใครที่จะแบบว่า มองข้ามทักษะการใช้สายตาของเกาเหว่ยกวงได้เลยค่ะ สายตาที่เขามองไปที่หลงซูควงนะคะ ซึ่งแสดงโดยคุณเฉียนลู่เนี่ยมันเต็มไปด้วยอารมณ์เลย บอกเลยว่าเราดูก็รู้ว่าถึงแม้หน้าจะเย็นชาแต่ตาอยู่มาทรงนี้ก็คือรักเขาจะแย่อยู่แล้วอีกแล้วนะคะแล้วก็นะคะเราต้องให้กำลังใจเฉียนลู่ด้วย เรื่องนี้ก็เป็นนางเอกเต็มเต็มตัวเลยนะคะ ก็ลุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่คุณเฉียนลู่จะได้บทละครที่แบบปังๆอะไรแบบนี้ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าโอเคอยู่นะ ก็คือหลุดออกมาจากเรื่องที่เธอเคยเล่นอยู่เป็นประจำไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องให้ผู้หญิงหน้าตาหวานๆตาสวยๆเนี่ยต้องได้รับบทเศร้าบ่อยๆ คุณเฉียนลู่ในเรื่องอื่นๆนะคะ เท่าที่พวกเราดูเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงที่จะต้องให้แบบได้กินแห้วอ่ะ ก็คือ <laughs> ไม่สมหวังในความรักบ้างอะไรบ้างมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งๆที่หน้าตาออกจะหวานออกจะสวยค่ะ เพราะฉะนั้นก็มาเรื่องนี้ก็หวังว่านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามนวนิยายต้นฉบับนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็มีความจบแบบ happy ending นะคะ ก็มีความรักกันอย่างลึกซึ้งนั่นเองค่ะกับพระเอกเนาะ แล้วก็จริงๆแล้วคุณเฉียนลู่ก็เป็นนางเอกที่นิสัยดีอีกคนหนึ่งมากๆเลยนะคะ ในวงการบันเทิงจีนนะคะ เธอก็มาของเธอเรื่อยๆมาเรียงๆเนี่ยแหละค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็มีไฮไลท์อยู่หลายๆไฮไลท์เช่นเดียวกันแต่จำนวนตอนก็จะน้อยนิดนึง แล้วก็มีดาราท่านอื่นๆนะคะ ที่มาร่วมด้วยอย่างคุณเหรินฮ่าวเองก็หล่อหน้าตาดีในเรื่องแล้วก็ฝีมือการแสดงของคุณเหรินฮ่าวเองก็พวกเราก็ยอมรับในฝีมือของเขาอยู่แล้วนะคะ นอกจากนี้ยังมีคุณจางฮ่าวเฉิงเนาะก็หน้าตาดีมาก แล้วก็ทักษะการแสดงก็ดีคุณหยวนอี้เฉียนก็ดีมากๆ แล้วก็ยังมีดาราดังๆนะคะ อีกหลายท่านที่มารวมตัวกันอยู่ในเรื่องนี้นะคะจีนคอสตูมโบราณนะคะ เรื่องเพียงฝันในยุทธภพนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ปรากฏดูนะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะชอบก็จะติดเหมือนหวานเนี่ยแหละค่ะ feel ของเรื่องนะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบการ บรรยากาศของการตามล่าขุมทรัพย์ทรัพย์สมบัติอะไรเงี้ยมันเป็น feel แบบนิทานอ่ะเพื่อนๆเออเป็นแบบนิทานแล้วก็มีวิชายุทธเข้ามาเสริมแล้วก็แฟนตาซีนิดๆก็คือนางเอกของพวกเรามาจากโลกปัจจุบันแล้วก็ได้ร่างร่างใหม่นะคะก็คือมาที่จีน costume โบราณในโลกโบราณแล้วก็มาอือหือเข้าร่างของนักดาบที่เก่งกาจแต่ว่าเออตอนลืมตาขึ้นมาคืออุ้ยหายไปหมดเลย พลังฝีมือหายหมดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอย่างในเรื่องนี้ก็มันเป็นทรงที่หวานว่าคนไทยดูแล้วจะชอบแล้วก็มีความอบอุ่นหัวใจไปทุกอนูเช่นเดียวกันนะคะก็เป็นการส่งท้ายเดือนเอ่อกุมภาพันธ์ด้วยหลายๆเรื่องที่มีความสีชมพูแม้กระทั่งจีนคอสตูมโบราณเรื่องนี้ก็สีชมพูเช่นเดียวกันนะคะมาเดี๋ยวหวานเล่าในส่วนของนวนิยายต้นฉบับให้เพื่อนๆได้ฟังกันดีกว่านะคะเอาแบบไฮไลท์มาก็คือเอ่อสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะในเมืองสมัยใหม่แบบโลกปัจจุบันปี สองพัน ชื่อว่าฟางอี้อะไรเงี้ยค่ะเธอก็ประสบอุบัติเหตุเนาะแล้วก็บังเอิญหลงเข้าสู่โลกจีนโบราณก็คือมาปุ๊บก็มาโผล่ในที่มันมียุทธภพเลยค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นการเดินทางข้ามเวลามากลายเป็นหลงซูกวงนะคะซึ่งในตอนเป็นหลงซูกวงในเวอร์ชั่นที่แบบอุ๊ยทักษะศิลปะการต่อสู้นั้นไม่เหลือแต่ว่าเหลือแต่ชื่อที่ที่ยังคงเคยยิ่งใหญ่อยู่นะคะชีวิตของเธอนะคะชีวิตของเอ่อหลงซูกวงนี้ตกอยู่ในอันตรายค่ะแต่ว่าก็ได้รับการช่วยเหลือจากนักล่าเงินรางวัลอย่างเหยียนเศร้าพระเอกของพวกเราปรากฏขึ้นมาทันเวลาพอดีนะคะนางเอกถูกไล่ล่าถูกจับแล้วก็จากนั้นนะคะก็นำตัวนางเอกนั้นไปไว้ที่ อี้ฉือด้วยกันค่ะในในส่วนของนิกายหรือว่าสำนักอี้ฉือเองก็มีความวุ่นวายข้างในเช่นเดียวกันนะคะข้างในก็จะมีป๋ายเหลียนฮัวมีตัวละครที่รออยู่ที่นั่นหลายคนเช่นเดียวกันก็ก็มีความตลกตลกแหละหลังจากที่ฟื้นมาแล้วนะคะนี้ทางด้านของหลงซูกวงนั้นนะคะพอได้ลืมตาฟื้นขึ้นมาแล้วก็จำได้ว่าตัวเองมาจากโลกปัจจุบันนี่ว่าอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าตัวเองนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ความทรงจำก็ไม่มีอ่ะไม่ค่อยมีจำอะไรไม่ค่อยได้เกี่ยวกับเรื่องราวของร่างเก่าเนี่ยร่างร่างของเจ้าของร่างเดิมและศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดก็สูญหายไปเลยนะคะแต่ว่าเป็นคนฉลาดแล้วก็มีไหวพริบแล้วก็มีความดื้อรั้นด้วยนะคะก็เป็นสาวยุคใหม่ในโลกโลกปัจจุบันไงก็มีความอิสระมากๆดังความคิดนั่นเองค่ะดังนั้นก็เลยมีเรื่องราวที่มันขำๆแล้วก็เป็นอะไรที่แบบคลายเครียดได้เพราะว่าการดำเนินชีวิตของผู้หญิงในโลกปัจจุบันที่ต้องไปย้อนอยู่ในโลกเก่าเนาะมันก็จะมีความมั่นๆจนกระทั่งเข้าใจว่าเออตอนนี้มันมั่นมากไม่ได้ ส่วนทางด้านพระเอกของพวกเรานะคะ ก็เขาดูเย็นชาไร้ความปราณี แต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบจริงๆแล้วเป็นคนอ่อนโยนมีจิตใจอบอุ่นมากเลย เขานั้นแบกรับความรับผิดชอบอันหนักอึ้งมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นจอมยุทธเป็นปรมาจารย์บุคคลสำคัญในตำนานของใต้ล่าที่เต็มไปด้วยความลึกลับเลยนะคะ เขานั้นเคยค่ะ คือในอดีตเขาก็เคยช่วยหลงซูกวงมาแล้วหลายครั้งในช่วงเวลาความเป็นความตายเลยนะคะ คือมีความแบบรู้จักอะไรกันมาก่อนนั่นแหละ แต่ว่านางเอกของพวกเราแดจาวูเพื่อนๆเดี๋ยวก่อน <laughs> แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็พัฒนานะคะ ความสัมพันธ์มาได้เรื่อยๆ ในช่วงแรกก็จะเป็นเหมือนทั้งปรมาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์นะคะ ในตอนแรกๆ จากนั้นพัฒนาไปเป็นคู่รัก แล้วในที่สุดก็คบหากันแล้วก็สร้างครอบครัวด้วยกันนะคะมาที่แบบพระรองกันบ้างค่ะ หลินเซาฉีนะคะ เป็นชายหนุ่มที่มีความหล่อเหลาอ่อนโยนนะคะ เขามักจะเปรียบเทียบผู้ชายหล่อๆ หรือว่าผู้หญิงสวยๆ แบบเหมือนกับอ่อนโยนราวกับหยกอะไรประมาณนี้จะได้ยินบ่อยๆเนาะ แต่ว่าเขาก็ชอบความสบายๆนะคะ แต่ว่าเป็นตัวละครที่มีอารมณ์ความรู้สึกที่ซับซ้อนมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนอีกคนหนึ่งตัวละครหนึ่งก็หลินหวานฉีนะคะ เป็นสาวสวยเจ้าเล่ห์มากๆค่ะ แม้ว่าภายนอกจะดูว่าใจดีมีเมตตาแต่จริงๆแล้วโอ้โหในใจเป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบายสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ถือว่าหลงซูกวงนางเอกของเราเป็นคู่แข่งของนางในเรื่องของความรักค่ะ ส่วนตัวละครซูเทียนเย่านะคะ ก็เป็นหัวหน้าหมู่บ้านแล้วก็ยังเป็นคู่มั่นของหลงซูกวงอีกด้วยนะคะ เขาเป็นคนแบบใจกว้างแล้วก็มีทักษะศิลปะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมเลย และในที่สุดเขากลายมาเป็นเพื่อนที่สนิทกับหลงซูกวงนั่นเองค่ะ ก็คือไม่ได้แต่งงานกัน แต่ว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะส่วนทางด้านของตัวละครเซินเอ่อเซินจุ้ยเทียน ซึ่งเป็นผู้นำของสำนักนิกายกุ้ยกู่เนาะ กุ้ยกู่ก็กุ้ยกุ้ยผีผีอ่ะเพื่อนๆ เขาเป็นคนโหดร้ายค่ะ แล้วก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อบรรลุเป้าหมายเลย โดยใช้ศิลปะการต่อสู้ในวิถีที่โหดร้ายทุกประเภทเลยนะคะ <laughs> ทุกประเภทเลยค่ะ ใช้พงใช้พิษใช้หมดเลยนะคะ เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่สำคัญของหลงซูกวงนางเอก แล้วก็ทางเหยียนเซาพระเอกของพวกเราค่ะ ในท้ายที่สุดแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าต้องรับผลกรรมไปนะคะ ตัวโกงก็สู้พระเอกกับนางเอกซึ่งร่วมมือกันกำจัดเขาไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็เรื่องนี้ตอนจบมีตอนจบที่ happy ending นะ ก็เรียกได้ว่าผู้ชมก็คาดหวังว่ามันจะจบเหมือนในนวนิยายต้นฉบับนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะเรามาเจาะลึกความเป็นพระเอกกันหน่อยเนาะ เพราะว่าปกติแล้วพระเอกเรื่องนี้คือเหยียนเซาเนี่ยเขาจะเป็นบุคคลในตำนานแห่งใต้ล่า แต่ว่าเขาอะลึกลับมากเลย เพราะเขานั้นนะคะเหมือนกับไม่มีใครรู้จุดกำเนิดที่แท้จริงของเขา แต่มีการพูดคุยเป็นข่าวลือในยุทธภพเนาะ ตามนิยายต้นฉบับก็จะบอกว่าเขานั้นมาจากเหมือนกับเอ่อ พื้นพิภพสำนักนิกายจากพื้นพิภพไปมาอย่างไร้ร่องรอย แล้วก็เป็นคนที่หล่อเหลามีเสน่ห์มากเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าทั้งคู่คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขาอะเขาประทับใจหลงสู่กวงมาตั้งนานแล้วเพื่อนๆค่ะเป็นเป็นเรียกว่าอืมคือรักนางเอกมาตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่เขาเรียกคือถ้านางเอกนะ ถ้าหลงสุกวงมีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย เวลาที่วิกฤตทุกครั้งเนี่ยเหยียนเศร้าจะปรากฏตัวเอางี้ดีกว่า แล้วก็ในตอนที่นางเอกของพวกเราได้รับการช่วยเหลือครั้งล่าสุดในตอนที่เปิดละครมาเลยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตอนที่พระเอกของพวกเราก็ตัดสินใจเอานางเอกนั้นมาไว้ที่สำนักตัวเอง จากนั้นก็เป็นคนที่สอนวรยุทธ์ให้นางเอกก็เป็นในลักษณะของอาจารย์กับลูกศิษย์แต่ทีนี้พอพวกเขาได้ใช้เวลาร่วมกันทั้งวันทั้งคืนเนี่ยก็เรียกได้ว่าสะสมนะคะความรักมากๆยิ่งขึ้นมากๆยิ่งขึ้น จากนั้นก็กลายเป็นว่าห่างกันไม่ได้ก็กลายเป็นหุ้นส่วนชีวิตที่คอยปกป้องซึ่งกันและกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าในละครพาเราไปไหนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะประเด็นให้ลึกเข้าไปอีกนะคะ อาจจะมีแบบอะไรบางอย่างที่แบบเพื่อนๆอยากจะรู้จากนวนิยายต้นฉบับเดี๋ยวเราค่อยมาขยายความจากในบทละครกัน ตอนนี้ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ เพียงฝันในยุทธภพค่ะสำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนนะมีความสุขกันมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ